สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์โบบิผู้อำนวยการศูนย์แว่นตา ISOPTIK และเป็นผู้คิดค้นแว่นตาโปรเกรสซีฟอัจฉริยะ ISOPTIK ซึ่งเป็นระบบที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ แว่นตาโปรเกรสซีฟอัจฉริยะ ISOPTIK ดีอย่างไร แตกต่างจากแว่นตาโปรเกรสซีฟ คู่ละแสนในท้องตลาดทุกรุ่นทุกยี่ห้ออย่างไร นะครับ ก็ขอบอกว่า คนละเรื่อง ก่อนอื่นนะครับ ขอเท้าความเป็นมานะฮะ การพัฒนาแว่นตาโปรเกรสซีฟ อัจฉริยะ ISOPTIK เป็นโครงการต่อเนื่องจากหลังจากที่ศูนย์แว่นตา ISOPTIK สามารถพัฒนา เลนส์แว่นตา โปรเกรสซีฟ Ultra X ได้สำเร็จเมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งราคาคู่ละ สอง ล้านบาท ก็มีการพัฒนาต่อ ให้เป็นเลนส์ แว่นตาที่คง เทคโนโลยีสูงสุดของ Ultra X แล้วก็มีต้นทุน ที่การผลิตที่ต่ำลง นะครับ แต่ยังคงพื้นฐานเทคโนโลยีเดียวกัน ยังคงพื้นฐาน แนวคิดเดียวกัน โดยมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกัน ผมอธิบายง่ายๆก็คือ Ultra X คู่ละ สอง ล้านเนี่ย ก็จะมีประสิทธิภาพอยู่ที่ระดับการเพิ่มพลังสมองนะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ความเร็วในการคิดการทำงาน อยู่ในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอปรับลงมาเนี่ยเป็น step สิบเอ็ด สิบสอง จนถึงระดับหนึ่ง นะครับ ก็จะ step ละ สิบเปอร์เซ็นต์ จน step หนึ่งเนี่ยก็จะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลายคนก็คงสงสัยว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะพอเหรอนะ ก็ถามว่า เทียบเมื่อเทียบกับแว่นตาโปรเกรสซีฟอื่นๆนะครับทั่วไปในท้องตลาดเนี่ย มันจะทำงานกลับกันนะครับ เลนส์โปรเกรสซีฟคู่ละแสนในท้องตลาด ใส่แล้วเพลีย ใส่แล้วเหนื่อย ใส่แล้วล้า ใส่แล้วไม่สบาย ไม่เป็นธรรมชาติ โฟกัสภาพได้ช้า แล้วก็รู้สึกอยากจะถอดออก แล้วรู้สึกสบายกว่า แล้วก็ไม่ได้ออกแบบเฉพาะบุคคลอย่างเฉพาะเจาะจงเข้าหาค่าสายตาพฤติกรรมการใช้สายตาและกรอบแว่นของผู้ใช้แต่ละคน เป็นระบบที่ผู้ใส่ต้องฝืนปรับตัวเข้าหาแว่นอยู่ตลอดเวลา สมองจึงทำงานหนัก เมื่อสมองต้องทำงานหนักในการปรับตัวเข้าหาแว่น สมองจึงมีพลังสำหรับความคิดอ่าน การคำนวณ การวิเคราะห์น้อยลง ผมกำลังคุยเรื่องของแว่นโปรเกรสซีฟคู่ละแสนที่ใส่แล้วฉลาดน้อยลง และยิ่งใส่ยิ่งเหนื่อย ยิ่งใส่ความฉลาดก็ยิ่งลดลงไปเรื่อยๆ จนแทบไม่เหลือความฉลาดอีกเลยในช่วงเย็น และตกเย็นก็คือ <gasps> หมดแรง หมดสภาพนะครับ อย่างที่เคยย้ำเสมอนะครับ ภรรยาสวยแค่ไหนก็ไม่สนใจแล้ว จนหลายคน ภรรยานึกว่าสามีนอกใจ แต่จริงๆที่แท้เนี่ยเกิดจากแว่น ในแต่ละปีเนี่ยแว่นตาโปรเกรสซีฟอัจฉริยะไอซอปติก สามารถที่จะช่วยเหลือคู่สมรสที่กำลังจะหย่าร้างกัน เนื่องจากเข้าใจผิดคิดว่าสามีหรือภรรยาไปมีคนอื่น ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากสายตาเกิดจากการมองเห็น เกิดจากความอ่อนเพลีย เกิดจากความล้าที่สมองพยายามปรับเข้าหาแว่น ซึ่งหลายคนไม่รู้ความจริงข้อนี้ งานวิจัยของผมและศูนย์แว่นตาไอซอปติก ผมเนี่ยวิจัยมา สามสิบ กว่าปี ไอซอปติกเราวิจัยมาอีก สิบ กว่าปี รวมเป็น สี่สิบ กว่าปี ตลอด สี่สิบ กว่าปีที่เราวิจัยมา เราพบกุญแจสำคัญ เราพบว่าถ้าเราเพิ่มคุณภาพการมองเห็นให้อยู่ในระดับสูงสุดได้ เราก็เพิ่มคุณภาพการทำงานของสมองให้อยู่ในระดับสูงสุดได้เช่นเดียวกัน และอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อสมองมีคุณภาพการทำงานในระดับสูงสุด สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือพลัง สุขภาพ ทุกอย่างดีหมด สุขภาพดีขึ้น เรี่ยวแรงมี ร่างกายมีพลัง ฉลาด ทำงานได้เร็ว เหนื่อยน้อยเร็ว เหนื่อยน้อยลง คล่องตัว แว่นโปรเกรสซีฟอัจฉริยะไอซอปติก ถูกสร้างขึ้นมาเข้าหาผู้ใช้แต่ละคนอย่างเฉพาะเจาะจงอย่างยิ่งยวด เพื่อให้ได้แว่นสายตาที่สมบูรณ์แบบที่สุดในทุกมุมมอง ให้ความรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่แว่น เหมือนแว่นตาเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะในร่างกาย ซึ่ง ปกติ เลนส์ตัวต่ำสุดของเราก็มีคุณสมบัตินี้ ไม่เพียงใส่แล้วไม่เหนื่อยใส่แล้วไม่ล้า ไม่เพียงแต่ใส่สบายตลอดทั้งวันแต่ใส่แล้วยังมีพลังเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับแว่นโปรเกรสซีฟทั่วไป ที่ระดับราคาใกล้เคียง วันนี้พิเศษสุดนะครับเรามาดูกันนะฮะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการเข้าโครงการ ทดสอบเลนส์โปรเกรสซีฟ อัจฉริยะ ISOPTIK นะครับนี่เป็นราคาที่ไม่ต้องมีการสัมภาษณ์นะครับ ก็เลือกใช้กันได้ตามใจชอบนะ ส่วนใครชอบรายการที่เป็นโครงการทดสอบ ก็จะได้รับการดูแลที่ดีกว่าละเอียดกว่าแต่ต้องสัมภาษณ์นะครับ รายการนี้จะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งนะครับยังไงก็ยังถูกกว่านะครับสิบสองรุ่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง นะครับเริ่มต้นที่ ระดับที่หนึ่ง ระดับที่หนึ่งเนี่ย ISOPTIK เอส เอ็ม พี นะครับ ราคาคู่ละ สองหมื่น ราคา สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับหนึ่งแถมหนึ่ง ในราคานี้จะได้สองคู่นะครับคิดหาดอกมาเฉลี่ยแล้วก็จะเหลือแค่ หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทต่อคู่นะครับถูกมาก นะครับ ราคานี้ถึงสิ้นเดือน มีนาคม แล้วก็ ส่วนรุ่นที่เป็นรุ่นที่สองระดับสองนะครับ ระดับที่สอง ที่เพิ่มพลังได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ISOPTIK พี เอส เอ็น เอส เอ็ม พี หนึ่งจุดหก นะครับราคานี้เป็น หนึ่งจุดหก หมดนะฮะ หนึ่งจุดหก ตัวนี้ราคา สามหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับ ได้สองคู่นะครับส่วนที่เหลือเดี๋ยวดูตามรายการแล้วก็สไลด์โชว์ นะครับ มีอะไร โทรหาอาจารย์โบบิ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม แปด สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สำหรับคนที่ มีปัญหาทางสายตา หรือใส่แว่น แล้วก็อยากจะได้แว่นที่ดีกว่า นะไม่ว่าจะใส่สบายหรือไม่ คนที่อยากจะมีพลังเพิ่มขึ้น คนที่อยากจะรวยขึ้น คนที่อยากจะ มีความสุขสนุกสนานกับการใช้ชีวิตมากขึ้น โทรหาอาจารย์โบบิ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม แปด สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ เราจะมาพิสูจน์กันว่า แว่นโปรเกรสซีฟอัจฉริยะ ISOPTIK ใส่แล้วรวยจริงหรือไม่จริง รับประกันหนึ่งร้อยแปดสิบวัน แล้วก็ ใส่แล้ว ถ้ายังไม่รวยเดี๋ยวผมอาจารย์โบบิจะลงไปทำให้รวย ยุคนี้ เป็นยุค วิ่ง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  อยู่กับที่ไม่ได้ ความลับของอาจารย์โบบิ ความลับของ ISOPTIK ที่ไม่มีใครเคยตามเราทัน สิบสองปีเกือบเกือบสิบสามปี อีกสองเดือนก็จะสิบสามปีแล้ว เราไม่เคยหยุดนิ่ง เราวิ่งทุกวัน เราพัฒนาทุกวัน ทุกวันทีมงาน ISOPTIK คิดสิ่งใหม่ทำสิ่งใหม่ ทำให้ดีขึ้น ทำให้ดีที่สุดรุ่งขึ้นทำอีกทำเหมือนเดิมทำให้ดีขึ้น นี่คือ ISOPTIK ขอให้ทุกคนทำทำแบบเดียวกันก็จะประสบความสำเร็จแบบเดียวกันอย่าหยุดอยู่กับที่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวดู insert ต่อนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์โรบิขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ผมชื่อจรินจักรภาคนะครับ ก็อายุ หกสิบ ปีเต็ม เกษียณอายุจากอายุราชการนะก็มาทำหน้าที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา ปกติจะเป็นคนสายตาสั้น นะครับ แล้วมามาถึงช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างสูงวัยเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบ กว่าแล้ว ก็เริ่มสายตายาวขึ้นมา ก็จะมีปัญหา การไปหาร้านแว่นเนี่ยหายากมาก กว่าจะลงตัวนี่ก็ก็ก็เสียเวลามาก ผมชื่อจรินจักรภาคนะครับ ก็อายุ หกสิบ ปีเต็ม เกษียณอายุจากอายุราชการนะก็มาทำหน้าที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา ปกติจะเป็นคนสายตาสั้น คือความละเอียดรอบคอบต่างกันเยอะนะที่อื่นเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
นะครับแล้วมามาถึงช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างสูงวัยเนี่ยก็ประมาณสี่สิบกว่าแล้ว
แต่ที่นี่เนี่ย ผมจำได้ว่า
ก็เริ่มสายตายาว
เกือบสองชั่วโมง
ก็จะมีปัญหา
แล้วแล้วที่ที่ที่ประทับใจก็คือ
การไปหาร้านแว่นเนี่ย หายากมาก
น้องๆอ่ะให้การให้บริการนะ
กว่าจะลงตัวนี่ก็ก็ก็เสียเวลามาก
รู้สึกเป็นกันเองแล้วก็ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป เออแล้วแล้วดูดียิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ให้บริการดี
อายุราชการนะก็มาทำหน้าที่เป็น
ปกติจะเป็นคนสายตาสั้นคือความละเอียดรอบคอบต่างกันเยอะนะที่อื่นเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
นะครับแล้วมามาช่วงหนึ่งที่ ค่อนข้าง ไวเนี่ยก็ประมาณ
แต่ที่นี่เนี่ยคือผมว่าพอพอเราใส่แล้วมันสบายเนี่ยนะ
กว่า จากเรียกว่า เกือบสองชั่วโมง
ไอ้ไอ้มูลมูลค่าของราคาเนี่ยมันเราลืมไปได้เลยเพราะมันไม่หงุดหงิด
และและที่ที่ประทับใจ น้องๆให้การให้บริการนะ
แล้วมันก็ไม่ต้อง มานั่งเสียเวลา
รู้สึกเป็นกันเองแล้วก็
นะฮะ
ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกิน
เพราะชีวิตเราเนี่ยพอมันมัน มันใส่แล้วมันพอดีเนี่ยนะ
เออแล้วแล้วดู ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ให้บริการ
ไอ้ราคาที่ว่าหรือมูลค่าที่เราต้องเสียไปเนี่ยมันลืมไปได้เลย พอรับแว่นที่นี่ไปเนี่ยมันใส่ได้ทันทีเลยแล้วมันก็ไป
คือความละเอียดรอบคอบต่างเยอะนะที่อื่นเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
แล้วมันดูสบายตากว่า แล้วพอหันกลับไปลองดูเนี่ยเรามีความรู้สึกกับตรงนี้มันเบามันเบากว่า
คือผมว่าพอพอเราใส่แล้วมันสบายเนี่ยนะ
แล้วมันนุ่ม
ไอ้ไอ้มูลมูลค่าของราคาเนี่ยมันเราลืมไปได้เลยเพราะ
นะฮะแล้วมันไปไหนมาไหนมันดูสบายตามันไม่ไม่ไม่ต้องเพ่งหรืออะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ใส่จนติดอ่ะ
มันไม่ แล้วมันก็ไม่ต้อง มานั่งเสียเวลา ก็
นะฮะ
ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกิน
เพราะชีวิตเราเนี่ยพอมันมัน มันใส่แล้วมันพอดีเนี่ยนะ
เออแล้วแล้วดู ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ให้บริการ
ไอ้ราคาที่ว่าหรือมูลค่าที่เราต้องเสียไปเนี่ยมันลืมไปได้เลย พอรับแว่นที่นี่ไปเนี่ยมันใส่ได้ทันทีเลยแล้วมันก็คือคือเราไม่ต้องไปกังวลนะ
ก็ไป แล้วมันดูสบายตากว่า
คือการการเพราะปกติจะเป็นคนใช้สายตาเยอะอยู่แล้วเพราะเรามีประชุมมี
แล้วพอหันกลับไปลองดูเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าตรงนี้มันเบามันเบากว่า
อ่าเขียนหนังสืออ่านหนังสืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะ
มันนุ่ม แล้วมันไปไหนมาไหนมันดูสบายตามันไม่ไม่ไม่ต้องเพ่งหรืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
คือใช้นานมันก็ไม่เมื่อยตา นะฮะมันก็ไม่เมื่อยตาแล้วก็
มันก็ใส่จนติดแหละ
สบาย คือจะหันซ้ายหันขวาเลยแต่ก่อนเนี่ย มันจะหันซ้ายมันก็ต้อง หันอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้มัน
ราคาที่ว่า
คือ
ค่าที่เรา
ความพอดีของของเลนส์ที่ที่ใช้ได้ที่นี่
ต้องเสียไปเนี่ย ไปได้เลย พอรับไว้
ให้ความ
ไปเนี่ยใส่ได้
ละเอียดอ่อนในการวัดในการมุมอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเหลือบตาก็ได้ไม่จำเป็นต้องหันไปทั้งตัว
แล้ว คือคือเราไม่ต้องไปกังวล คือการการเพราะปกติจะเป็นคนใช้สายตาเยอะอยู่แล้วเพราะเรามีประชุมมี
มันมันทำให้เรา
เขียนหนังสืออ่านหนังสืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะ
ใช้เวลาน้อย แล้วก็สบายสบายเหมือนปกติมากกว่า
คือใช้นานมันก็ไม่เมื่อยตาไม่ไม่ต้องเพ่งหรืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะฮะมันก็ไม่เมื่อยตาแล้วก็
มันก็
สบาย คือจะหันซ้ายหันขวาเลยแต่ก่อนเนี่ย มันจะหันซ้ายมันก็ต้อง หันอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้มัน คือ
ความ
คือที่นี่ผมว่าตอบโจทย์ได้ได้ดีแล้วแหละผมว่าเพราะผมมาครั้งแรกผมก็
เลนส์ที่ที่ใช้ได้ที่นี่ ให้ความ ละเอียดอ่อนในการวัดในการมุมอะไรต่างๆเนี่ย
ผมก็ประทับใจนะ ประทับใจก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยเอาพาเชิญนั่งอะไรทำนองนี้นะฮะเดี๋ยวน้ำมาให้ดื่ม
เราสามารถเหลือบตาก็ได้ไม่จำเป็นต้องหันไปทั้งตัวเพราะเรามันทำให้เรา
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้
ใช้เวลาน้อยอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วสบายสบายปกติมาก
ไม่ติดตัวเรามากอ่ะ เออพอพอคอยแนะนำแล้วคอยชี้แนะแล้วเราสอบถามนี่ก็ทุกคนก็
นะ แล้วก็ สบาย
friendly นะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าโอเคนะและสถานที่ก็ดูดูดีมาก แล้วที่สำคัญคือน้องๆเนี่ยยิ่งช่วงแรกๆนะ
คือที่นี่ผมว่าตอบโจทย์ได้ได้ดีแล้วแหละผมว่าเพราะมาครั้งแรกผมก็
จะโทรไป ทุกเดือน เป็นไงคะ
ผมก็ประทับใจนะ
<laughs> แว่น
ประทับใจก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยเอาพาเชิญนั่งอะไรทำนองนี้นะฮะเดี๋ยวน้ำมาให้ดื่ม
ใช้ได้ไหมคะอ่าถ้ามีปัญหาก็มาได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ดูดี แล้วพอช่วงหลังนี่ก็เริ่มหาก็ก็โอเคนะไม่ใช่แบบทุกเดือนต้องถามทุกเดือนอะไรเงี้ย
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ติดตัวเรามากอ่ะ เออพอพอคอยแนะนำแล้วคอยชี้แนะ
ก็ก็ สามเดือนสี่เดือนแรกเนี่ยทุกเดือนเลย
แล้วเราสอบถามนี่ก็ทุกคนก็
แต่ขนาดสองปีนี้แล้วนี่ก็ยังยังมีถามนะ
friendly นะครับซึ่งผมคิดว่าโอเคนะ
นานๆก็จะมาแล้ว
และสถานที่ก็ดูดูดีมาก
มีไลน์มาบ้างโทรศัพท์มาถามบ้าง
แล้วที่สำคัญคือน้องๆเนี่ยยิ่ง
ว่ามีปัญหาเกี่ยวแว่นไหมอะไรทำนองนี้นะซึ่งผมว่า
ช่วงแรกๆนะ จะโทรไป
มันเป็นความพอดีนะ
ทุกเดือน
ไม่มากไม่น้อยเกินไป
เป็นไงคะ
แว่น
ประทับใจก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยเอาพาเชิญนั่งอะไรทำนองนี้นะฮะเดี๋ยวน้ำมาให้ดื่ม
ใช้ได้ไหมคะอ่าถ้ามีปัญหาก็มาได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ดูดี แล้วพอ